วันหนึ่งมีงานมหรสพในเมืองสาวัตถี หญิงรับใช้คนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในเรือนท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี อยากจะไปเที่ยวชมมหรสพนั้น เธอจึงคิดว่าการจะไปเที่ยวชมมหรสพนั้นจะต้องแต่งตัวให้สวยๆโอ้โหขนาดเป็นหญิงรับใช้นะดูสิ ยังสวยงามขนาดนี้ และคิดอยากจะสวยกว่านี้ เพื่อสร้างแรงดึงดูด เราควรจะเข้าไปกราบขอความเมตตาคุณผู้หญิง คือนางปุญญลักขณาภรรยาท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เพื่อขอยืม เครื่องประดับสักชิ้นดีกว่า แล้วหญิงรับใช้นั้นก็ เข้าไปหาคุณผู้หญิง ขอยืมเครื่องประดับจากนางปุญญลักขณา ภรรยาท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีผู้เป็นนายของตน อ่ะเมื่อกล้าขอยืมอ่ะเราก็ให้ยืมได้ แล้วก็กล้าให้ได้เหมือนกัน แต่ให้ยืมก็เลยได้เครื่องประดับของตนซึ่งมีมูลค่าหนึ่งแสนแก่หญิงรับใช้นั้น ยืมเอาไปใส่เล่นก่อน โอ้โหมันนางได้เครื่องประดับแล้ว จึงใส่ไปเที่ยวชมมหรสพในอุทยานกับพวกเพื่อนๆของตน อยากเป็นชาวสวรรค์ แต่ในงานมหรสพนั้นน่ะ มีโจรคนหนึ่ง ชอบขโมยเครื่องประดับ และของมีค่าจากบุคคลที่มาร่วมงาน คือมาเที่ยวงานแต่ไม่ได้ดูมหรสพหรอก ดูเครื่องประดับของผู้ที่เข้ามาเที่ยวงาน ก็ได้เห็นหญิงรับใช้คนนี้ใส่เครื่องประดับ ที่มีค่ามาก โอ้โห ก็เลย ไปกระตุ้นต่อมแห่งความโลภ โลภขึ้นมา ดึงดูด กระแส แห่งความอยากได้ทรัพย์ในทางที่มิชอบ อยากได้เครื่องประดับของนาง แล้วก็คิดว่า เราจะต้องหลอกนาง แล้วก็จะฆ่านางซะ ต้องการแค่เครื่องประดับ จะชิงเครื่องประดับไป โอ้โหพอความโลภเข้ามาสิงนี่เห็นไหม คิดฆ่าเลย ฆ่าจริงครับแต่ว่า ก็ทำให้มันละมุนละไมหน่อย โจรนั้นจึงเข้าไปพูดคุย ทำท่าทางตีสนิทกับหญิงรับใช้ แล้วก็พาไปเดินชมมหรสพ และได้พานางไปทานข้าวปลาอาหาร แล้วก็ชักชวนให้ดื่มสุรา ปรากฏเธอคิดว่า คิดว่าไง ว่าชายหนุ่มรูปหล่อคนนี้ โอ้ รูปหล่อนี้ที่เขาเลี้ยงอาหารเราเพราะเขาหลงเสน่ห์ในตัวของเราแน่เลย เธอจึงได้ทานอาหาร และดื่มสุรากับโจรนั้นอย่างสนุกสนาน เมื่อทานอาหารเสร็จโจรก็ได้พาหญิงรับใช้นั้น ไปเดินเที่ยวชมมหรสพต่อจนถึงเวลาเย็น เมื่อกี้นี้ก่อนที่จะเดินไปด้วยกันเนี่ย คิดว่าเขาคงหลงเสน่ห์เราตอนนี้เดินไปด้วยกันแล้ว คุยกันไป เบิกบานกันไปคุยนั่นคุยนี่ ชมนู่นชมนี่อะไรเธอไปเรื่อยๆตอนนี้เธอคิด เราจะต้องลองใจผู้ชายคนนี้ ให้รู้ว่าเขาน่ะรักเราจริงหรือเปล่า เธอจึงชวนโจรนั้นไปยังที่ลับตาคน เมื่อหญิงสาวได้พูดอย่างนั้นเนี่ย เราควรจะตามใจเธอ หรือว่าเราจะไม่ตามใจเธอ หรือเฉยๆน้องหญิง สถานที่นี้เนี่ยยังไม่มิดชิดพอ เราไปทางโน้นกันดีกว่า ให้มันมิดชิดหนักเข้าไปอีก เมื่อเธอได้ยินชายหนุ่มรูปหล่อ พูดอย่างนั้นเนี่ย คือเธอเสนอไปเมตรหนึ่งแต่เขาเสนอไปสองเมตรอย่างเงี้ย หญิงรับใช้คนนั้นสังหรณ์ใจว่า เอ๊ะไอ้ตรงนี้ก็มิดชิดแล้วนะ เราสามารถที่จะเอ่ยปากฝากรักกันได้ เอ๊ะแต่ทำไมชายคนนี้เนี่ย ถึงต้องชวนเราให้ไปตรงนู้นซึ่งมันไม่มีคนเลยเนี่ย แล้วไม่เห็นใครเลยแล้วมันเงียบมาก สงสัยจะต้องคิดไม่ดีกับเราแน่เลย คงจะตั้งใจฆ่าเรา แล้วก็ขโมยเครื่องประดับเราแน่ จึงพาไปตรงนั้น เธอนึกในใจประโยคต่อไปอีกว่า เดี๋ยวเราจะต้องทำให้โจรนี้รู้สำนึกซะบ้าง พี่จ๋า น้องรู้สึกมึนหัวและกระหายน้ำ โอ้สงสัยคงดื่มสุรามากแน่เลย คือต้องทำให้โจรเข้าใจว่ากำลังเมา ไม่รู้สติขาดสติ แต่จริงๆแล้วเธอยังมีสติอยู่ พี่ช่วยพาน้องไปดื่มน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอเคน้องหญิง จากนั้นก็พาไปที่บ่อน้ำแห่งหนึ่ง หญิงรับใช้นั้นได้หาเชือกกับหม้อน้ำให้กับโจรพร้อมกับบอกว่า พี่จ๋าพี่จงตักน้ำจากบ่อนี้ให้น้องดื่มหน่อยสิจ๊ะ โอเคพร้อมกับเอาเชือกมาผูกหม้อน้ำแล้วก็หย่อนลงไปในบ่อ ขณะที่โจร ก้มลงไปตักน้ำในบ่อนั้น เธอใช้มือทั้งสอง ทุบสะโพกของโจรปึกปึก ตัดกำลังขาก่อน เพื่อให้โจรพังงะอะไรอย่างนี้แล้วก็ ผลักลงไปในบ่อเลยนี่ก็มีขั้นตอน มันไม่ใช่หมูหมู ผลักแล้วเป็นไง เอาก้อนหินทุ่มใส่ลงไปในหัวโจรถูกต้องจ้ะ จึงทำให้โจร หมดอารมณ์หายใจ แล้วหลังจากนั้นเธอทำไงจ๊ะ กลับบ้านรีบกลับเลย คืนเครื่องประดับก่อน แล้วจึงเล่าเรื่องให้ฟัง ข้าแต่นายเพราะเครื่องประดับนี้เนี่ย ดิฉันเกือบถูกฆ่าตายเสียแล้วแล้วนางก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้นางปุญญลักขณาฟัง ปุญญลักขณาเธอรับฟังแล้ว เธอไปเล่าใครฟังต่อ อาท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีต่อ เราควรนำเรื่องนี้ประกาศทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบจะดีกว่า แล้วก็ ไปยังวัดพระเชตวันเพื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเศรษฐีก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระองค์ทรงทราบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับท่านเศรษฐีว่า มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่คนรับใช้ของท่านน่ะ เป็นผู้มีปัญญา รู้เท่าทันเหตุการณ์เฉพาะหน้า แม้ในชาติก่อน นางก็มีปัญญาทันต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้าเหมือนกัน แล้วก็ไม่ใช่แต่ชาตินี้เท่านั้นที่นางได้ฆ่าโจรนี้ตาย แม้ในชาติก่อนหญิงคนนี้ก็ได้ฆ่าโจรนั้นตายเหมือนกัน เห็นไหมไม่มีอะไรใหม่ในวัฏฏะ โอ้ ขอพระองค์ได้ ทรงโปรด ตรัสเล่าให้ฟังเรื่องนั้น โดยพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาจึงนำเรื่องราวในอดีตมาตรัสเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ณกรุงพาราณสี ชื่อนี้เราจะได้ยินบ่อยเมืองนี้เราก็จะได้ยินบ่อย ได้มีหญิงงามเมืองคนหนึ่ง หรือหญิงโสเพณี เธอมีชื่อว่า สุละสา และนางมีบริวารห้าร้อยคน มีคฤหัสถ์สวยงามนะ คือ เธอมีค่าตัวคืนละ หนึ่งพัน กหาปณะ สำหรับทุกๆคนที่มี หนึ่งพัน กหาปณะ ถือเป็นของกลางของเมืองได้รับเกียรติได้รับการยกย่องนะ ในกรุงพาราณสีมีโจรคนหนึ่งชื่อ สัตตุกะ สัตตุกะ เป็นผู้มีกำลังดุจช้างสาร ในเวลากลางคืนโจรสัตตุกะก็จะเข้ามาปล้นตามเรือนของชาวบ้านในเมืองตามชอบใจ พวกชาวเมืองได้รับความเดือดร้อนจึงชุมนุมกัน เพื่อร้องเรียนพระราชา ชาวเมืองได้กราบทูลพระราชาว่าข้าแต่สมมติเทพ มีโจรเข้ามาปล้นตามเรือนข้าพวกข้าพระองค์ ทำให้ได้รับความเดือดร้อนมาก ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาจัดการกับโจรด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงรับสั่ง ให้เจ้าหน้าที่รักษาเมืองไปจับโจรสัตตุกะมาประหารชีวิต ถึงแม้จะมีกำลังประดุจช้างสารก็ตาม แต่ว่ากำลังน้อยกว่า ทหารของพระราชา ก็เลย ไม่ช้าก็ถูกจับได้ ถูกเอามัดมือไพล่หลังแล้วก็เฆี่ยนตีด้วยหวายเพื่อประจานโจรไปตาม สี่แยกทั่วพระนครไปเลย ชาวเมืองพอรู้ว่าจับโจรสัตตุกะได้แล้วก็ดีใจส่งเสียงร้อง ชัยโยโห่หิ้วกันเลย ขณะที่กำลังส่งเสียง กันอยู่นั้นน่ะ นางสุลสา ได้ยินเสียงนั้น ก็เลย มายืนดูที่หน้าต่าง พอเห็นนายโจรสัตตุกะแล้วเนี่ย ปิ๊งขึ้นมาเลย โอ้ แล้วเกิดความรัก แบบสามีภรรยาฉันคู่รัก ซึ่งคนอื่นแค่หน้าที่ ไปทำหน้าที่ เท่านั้นเองชายใดมาหนึ่งพันกหาปณะก็ทำหน้าที่ไป แต่นี่ไม่ใช่หน้าที่เกิดปิ๊งขึ้นมาแล้ว โอ้เราจะต้องช่วยโจรคนนี้ให้พ้นจากโทษ และให้เลิกทำชั่วให้ได้ก็ยังคิดดีนะ พอเลิกทำชั่วแล้วจะได้มาอยู่ครองเรือนกันสักที ดวงตาเธอ alert ทีเดียว มองดูโจรสัตตุกะด้วยความเสน่หา โอ้โห ดวงตาอย่างนี้ดวงตาเสน่หา นางจึงเรียกหญิงรับใช้ผู้ดูแลการเงินของเธอมา มีเหตุและยิกนะ เธอจงนำเงินหนึ่งพันกหาปณะนี้ ไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ โดยบอกว่าโจรคนนี้นะเป็นพี่ชายของนางสุรสา คือชื่อของเธอดังไปทั้งเมืองเนี่ยเธอบอกแค่นี้ก็ต้องรู้ ขอให้นายรับเงินหนึ่งพันกหาปณะนี้ไปและปล่อยตัวเข้าไป หญิงรับใช้นั้นก็จึงรีบไปดำเนินการตามคำสั่ง ได้ไปหาเจ้าหน้าที่ นางได้พูดกับเจ้าหน้าที่ตามที่นางสุรสาบอก แต่ได้เจ้าหน้าที่กล่าวว่า ไม่ได้หรอก โจรคนนี้มีชื่อเสียงมาก ปล่อยไม่ได้ไม่ได้แต่ให้เงินเอา เอางี้ก็แล้วกันเอาเอางี้ เพื่อให้สมปรารถนาทั้งสองนะ ถ้าหากว่านายของท่านหาคนอื่นมาแทนได้แล้วก็โอเค เราก็จะปล่อยโจรนี้ไป หาตัวตายตัวแทน หญิงรับใช้จึงรีบกลับมาบอกนางสุรสา เมื่อนางสุรสาทราบดังนั้นจึงออกอุบาย โดยหญิงรับใช้นั้นกลับไปบอกผู้คุมว่า คืนนี้จะส่งบุรุษ พร้อมด้วยเงินหนึ่งพันกหาปณะไปเปลี่ยนตัวกับพี่ชายของเรา ใครจะเป็นบุรุษผู้โชคดีนั่น หญิงรับใช้นั้นก็จึงนำความไปบอกกับเจ้าหน้าที่ แล้วบุรุษที่จะทำหน้าที่นี้เนี่ยก็มา ในลองสันนิษฐานดีว่า เขาเป็น คน ชนชั้นไหน พ่อค้า ก็คนมาใช้บริการนั่นแหละ ทำไมถึงคิดว่าเป็นเศรษฐี
มีตังค์
ถูกต้องจ้ะโอ้โหมาแล้วนี่ หน้าคล้ายๆกันเดะเลย คล้ายๆสัตตุกะ พอตอนคือลูกชายเศรษฐีก็จะถือเงินพันกหาปณะเอามาให้นางสุรัสสา นางรับเงินไว้วางบนตัก แล้วเธอก็ร้องไห้ รับแล้วร้อง ทำไม มี วิชาการเยอะจังเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือน้องหญิง นี่เศรษฐีถาม พี่จ๋า โจรที่ถูกจับได้นั่นน่ะ เป็นพี่ชายของน้องเองน่ะ พูดไปร้องไปเพื่อให้สมบทบาท ให้ดูสมจริงสมจัง ถ้าเราเป็นลูกชายเศรษฐีเนี่ยจะกล่าวกับนางสุรสาว่าอย่างไรเมื่อเธอพูดอย่างนั้น และพี่จะช่วยน้องได้อย่างไรบ้างล่ะ เธอตอบว่า ช่วยจริงๆเหรออ้าว ฉันได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่แล้ว เขาบอกว่าถ้าได้เงินพันกหาปณะแล้วจะปล่อยพี่ชายของฉันไป แต่ตอนนี้ฉันหาคนที่จะนำเงินพันกหาปณะไปให้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ เธอพูดไปเธอก็ร้องไห้ไปยิ่งร้องไห้ก็ดูรู้สึกว่าจะสดใสขึ้น ลูกชายเศรษฐีรู้สึกไงเห็นน้ำตาของนาง ใจอ่อนระทวยเลยนะ เพราะอะไร เพราะหลงรัก หลงรักนางสุรสา เลยกล่าวว่า ถ้าจากนั้นพี่จะนำเอา ไปให้เอง เธอตอบว่าไง ถ้าฉะนั้นแล้วก็พี่นำเงินพันกหาปณะ ที่พี่นำมาเพื่อฉันเนี่ย เอาไปให้เจ้าหน้าที่ก็เถอะ ลูกชายเศรษฐีทำไง ก็เลยนำเงินไปให้เจ้าหน้าที่ผู้คุมขังโจรสัตตุกะ เจ้าหน้าที่พอทราบว่าบุรุษคนนี้คือ คนที่นางสุรสาส่งตัวมาเนี่ยทำไง จับตัวขังเอาไปซ่อนไว้ แล้วก็นำโจรสัตตุกะออกมาจากห้องขังเปลี่ยนตัวกัน ให้โจรนั้นนั่งในยานที่ปิดมิดชิดและนำตัวไปส่งให้นางสุรสา ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ประกาศว่า โจรคนนี้ร้ายนัก คำว่าโจรในที่นี้หมายถึงใครลูกเศรษฐี จะต้องประหารในเวลากลางคืนเลย <laughs> เจ้าหน้าที่จึงรอจนค่ำ พอปลอดคนจึงนำลูกชายเศรษฐีไปที่ลานประหาร มีการอารักขาอย่างแข็งขัน พอถึงที่ประหารก็ใช้ดาบตัดศีรษะของลูกเศรษฐีทันทีเลย เพื่อพันเดียวนี่แหละ แต่ลงเงินของลูกเศรษฐีนี่ก็ฆ่าตัวเอง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ใช้เหลาเสียบร่างของลูกเศรษฐี และนำไปแห่ประจานในเมือง คนจำได้ไหม
จำไม่ได้
เพราะ
ตัดหัวไปแล้ว
<laughs> ไม่มีหัว เอาแต่ตัวไปแต่หัวไปอีกที่ ฝ่ายนางสุรสาก็ได้อยู่กินฉันสามีภรรยากับโจรสัตตุกะนั้นด้วยความรัก โดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับชายคนอื่นเลย เพิ่งเป็นครั้งแรกที่เธอมีความรัก นอกนั้นเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติเพราะเป็นนางกลางเมืองอย่างนั้น เมื่อเวลาล่วงไปได้สามสี่เดือน โจรสัตตุกะคิดว่า เฮ้อน่าเบื่อจริงๆเลย เราคงทนอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว เซ็งสุดขีดแล้วคิดยังไงต่อ เราจะฆ่านางสุรสานั้นพร้อมกับขโมยเครื่องประดับของนางสุมีราคาแสนกหาปณะไปด้วย อยู่มาวันหนึ่ง โจรสัตตุกะคิดหาอุบายได้ จึงพูดกับนางสุรสาว่า
คิดถึงบ้าน
สุรสาน้องรักเมื่อครั้งที่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง <laughs> จับตัวพี่มาเนี่ย ระหว่างทางพี่ได้บนบาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยอดเขาโน้น ว่าถ้าพี่รอดตายครั้งนี้จะมาถวายเครื่องเซ่นสังเวย ตอนนี้พี่ยังไม่ได้แก้บนเลย กลัวว่าจะผิดสัจจะวาจาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเสียศักดิ์ศรีความเป็นโจรของพี่อาจจะทำให้มีอันเป็นไปได้ พี่จะชวนน้องไปถวายเครื่องเซ่นสังเวยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาโน้นด้วยกันนะ นางสุรสากล่าวตอบว่า ได้สิจ้าขอพี่จงรีบหาเครื่องสังเวยแล้วรีบไปกันเถอะ ดูดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก โจรกล่าวว่า น้องจ๋า การถวายเครื่องสังเวยแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ จะดูเป็นการไม่ให้ความเคารพต่อสถานที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น ทั้งพี่และน้องต้องแต่งกายด้วยเครื่องประดับให้อลังการ และก็ไปพร้อมบริวารหมู่ใหญ่จึงยังเป็นการสมควรคือให้แนบเนียน เพราะฟังคำพูดนั้นสมเหตุสมผล ดีจ้ะพี่ ที่พี่กล่าวมานั้นก็สมเหตุสมผล แต่ฉะนั้นน้องขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสอง พร้อมด้วยบริวารหมู่ใหญ่ก็เดินออกเดินทางไปสู่ยอดเขานั้น เมื่อไปถึงเชิงเขา โจรสัตตุกะจึงกล่าวกับนางสุรสาว่า น้องจ๋าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นคนมากันมาก พี่กลัวว่าท่านจะตื่นเต้น และจะไม่รับเครื่องสังเวย ดังนั้นเนี่ยเราควรจะขึ้นไปทำพิธีกันเพียงแค่ สองคนน้องกับพี่เท่านั้นก็พอแล้ว เพราะนี่เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวกัน ไปแค่สองเรา ก็ตกลง ขึ้นไป แต่โจรสัตตุกานั่นน่ะ แอบเหน็บเอาอาวุธไปด้วย แล้วให้นางสุรสารนำเครื่องสังเวยขึ้นไปบนยอดเขา เมื่อถึงยอดเขาแล้ว โจรสัตตุกะก็สั่งให้นาง วางเครื่องสังเวยไว้ที่โคนต้นไม้ ซึ่งอยู่ใกล้ ปากเหวลึก เป็นเลือกทำเลอย่างดีทีเดียวนะ ว่ากะจะผลักนางตกลงไปเลยนั่นน่ะ ก็เอาวางไว้เล็งเอาไว้แล้วนี่ก็เอาต้นนี้แหละ จากนั้นสัตตุกะก็ชักอาวุธออกมา และกล่าวว่า สุรสารน้องรัก พี่ได้ไม่ได้นำเธอมาเพื่อถวายเครื่องสังเวยหรอก แต่พี่จะฆ่าน้อง แล้วก็จะเอาเครื่องประดับของน้องไป น้องน้องจงถอดเครื่องประดับทั้งหมดออกมาเดี๋ยวนี้ นางสุรสาถามว่าไง พี่จะฆ่าฉันทำไม โจรก็ให้เหตุผล ว่า เพราะฉันต้องการทรัพย์ นางสุรสาก็อ้อนวอน พี่จ๋าพี่จงนึกถึงบุญคุณที่ฉันได้เคยช่วยพี่ให้รอดตายด้วยเถิด พี่ น้องเนี่ยอุตส่าห์เลือกพี่นะ ไม่เลือกลูกเศรษฐีเนี่ย ทั้งทั้งที่ลูกเศรษฐีเนี่ยร่ำรวยมากนะจ๊ะ เขาเน่ะให้ทรัพย์แก่น้องวันละหนึ่งพันกหาปณะ แต่น้องเนี่ยไม่ได้สนเลย เห็นไหม น้องเนี่ยมีพระคุณต่อพี่ถึงเพียงนี้แล้วเนี่ย พี่ยังจะฆ่าน้องอีกเลยจ๊ะ เอางี้แล้วกันน้องจะให้ทรัพย์แก่พี่ เป็นจำนวนมาก จะยอมเป็นคนรับใช้ของพี่อีกด้วย ไม่ต้องพูดมาก ถอดเครื่องประดับมาเลย จะมัวล่ำไรมากไม่สนหรอก สนอย่างเดียวคือสนแต่ทรัพย์ แล้วเธอก็ ตั้งแต่น้องเกิดมาจนขณะนี้ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยอะไร ไม่เคยรักใครมากเท่ากับพี่เลย แล้วเธอก็ ทำให้น้ำตาไหลออกมาสักหน่อยหนึ่ง ก่อนตายน้องอยากจะขออะไรพี่สักหน่อยได้ไหม เจ้าต้องการอะไรล่ะ นางตอบว่า ขอให้น้องได้กอดพี่ให้ชื่นใจ แล้วเดินเวียนประทักษิณรอบพี่เสียก่อน เพราะว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปเราคง ไม่ได้พบกันอีกแล้วโอ้โห โจรรู้สึกไง ใจอ่อนแล้วตอบว่า โอเคนี่โอเคแล้ว แต่ปกตินี้เขาจะต้องหลับตา ถ้าหันหน้ามาทางกล้องเนี่ยเขาจะต้องหลับตา แต่ที่นางไม่หลับตาเพราะนางต้องมีแผนการอะไร แล้ว นางก็ได้เดินเวียนประทักษิณรอบโจรนั้นสามรอบ เวียนครบสามรอบแล้ว นางกล่าวต่อไปอีกว่า พี่จ๋า น้องขอกราบพี่ สี่ด้านขอกราบสี่ทิศ โจรบอกว่าไง เพราะโจรมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะมีใครมากราบเราขนาดนี้ เลย ยอมด้วยหน้าตาที่ alert หัวเราะชอบใจใหญ่ พอโอเคแล้วนางทำไง ก้มกราบด้านหลังนี่ แต่ตาเธอมอง มองไปที่หุบเหว
ครับ
แล้วก็มองถึง ตรงนี้ เธอได้รวบรวมเธอคิดว่ายังไงตนเองก็ต้องตายแล้ว ถ้าขืนไม่ทำอย่างนี้ตายแน่เรื่องอะไรเลยจะตาย เพราะฉะนั้นจึงรวบรวมกำลังที่มีอยู่ด้วยรวบขาทั้งสองข้างของโจร ทำให้โจรเสียหลัก แล้วนางก็ผลักโจรลงไปในหุบเหว ร่างโจรตกกระทบพื้นเบื้องล่างแล้วก็แหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทันที เราดูกันตรงนี้ ปรากฏว่าไม่ใช่ดูเฉพาะเราเท่านั้น เทวดา ที่สิงสถิตอยู่บนยอดเขานั้น ดูด้วย เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เหมือนกับที่เราเห็นไปนี่แหละ เห็นแล้วก็อุทานขึ้นว่า บุรุษเนี่ยหรือผู้ชายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าฉลาดทุกแห่ง หรือในทุกสถานที่ หรือในทุกเรื่อง แม้แต่สตรีก็สามารถฉลาดมีปัญญา คิดแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน คือไม่ใช่ว่าผู้ชายจะมีดวงปัญญาเท่านั้นผู้หญิงก็มี เหมือนในพลาน ที่ล่าเนื้อ ผู้ฉลาดย่อมฆ่าเนื้อได้อย่างรวดเร็วด้วยธนูฉันใด นางสุรสาก็คิดหาอุบายฆ่าโจรสัตตุกะได้อย่างรวดเร็ว เหมือนลูกธนูอย่างนั้นเหมือนกัน คือธนูที่ออกจากแหล่งฟึดจึก กวางตาย เร็วขนาดไหนนางเร็วขนาดนั้นเพราะช้ากว่านั้นนางตาย นี่นางเร็ว เทียบแล้วเหมือนลูกธนูทีเดียว นี่เป็นความคิดของเทวดานะ ในโลกนี้เนี่ยบุคคลใดเนี่ย ไม่รู้เหตุที่จะเกิดขึ้นโดยกระทันหัน ผู้นั้นย่อมเดือดร้อน เหมือนโจรสัตตุกะที่ตกเหวตายนี่ท่านหักมุมกันตรงนี้ เทวดาว่านะ ว่าในโลกนี้บุคคลใดไม่รู้เหตุ ที่จะเกิดขึ้นโดยกระทันหันเนี่ยผู้นั้นย่อมเดือดร้อน แต่ในโลกนี้ บุคคลใดรอบรู้เหตุที่จะเกิดขึ้นโดยกระทันหัน ผู้นั้นย่อมรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง เหมือนอย่างนางสุรสาพ้นความตายจากโจรนั้น จากนั้น นางสุรสา เธอไม่เหลียวไปมองเลย หันหลังกลับเดินลงจากยอดเขา กลับไปหาบริวารของตนที่เชิงเขา พวกบริวารเมื่อเห็นนางสุรสาเดินลงมาจากเขาคนเดียวจึงถามว่า นายผู้ชายไปไหนเลยคะโอ้เก่งจัง นางสุรสากล่าวตอบว่า อย่าไปถามถึงเขาเลย แล้วก็เดินกลับเรือนของตนทันที พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเรื่องราวในอดีตจบทรงประชุมชาดกว่า โจรสัตตุกะในครั้งนั้น ได้มาเป็นโจรในครั้งนี้ ส่วนนางสุรสาในครั้งนั้นได้มาเป็นหญิงรับใช้ของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีในบัดนี้ ส่วนเทวดา ผู้สิงสถิตอยู่บนยอดเขา ได้เห็นเหตุการณ์ตลอดนั้น ได้มาเป็นเราพระตถาคต นี่ก็เป็นเรื่องราว หญิงผู้มีปัญญา นะจ๊ะ ที่ แก้ไขเหตุการณ์ได้อย่างกระทันหัน โดยดวงปัญญาและกำลังใจอันสูงส่ง